สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ การเก็บซิลิโคนไม่ให้แห้งแข็งตัวเนี่ยหลังจากที่เราได้ใช้งานแล้วจะทำการเก็บไว้เนี่ยมีวิธีการเก็บหลาย ๆ แบบด้วยกันนะครับ เช่นการเอาเทปกาวมาปิดไว้ที่ปลายหลอดแบบนี้นะครับ หรือว่าการใช้สกรูครับมายิงปิดใส่ที่ปลายหลอดซิลิโคน หรือว่าบางคนก็อาจจะมีวิธีการอีกหลาย ๆ วิธีด้วยกันนะครับแต่ในคลิปนี้นะครับผมก็มีไอเดีย DIY นะครับการเก็บซิลิโคนไม่ให้แห้งแข็งตัวอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไอเดีย DIY ในคลิปนี้กันนะครับผมจะใช้ตัวช่วยเป็นขวดน้ำดื่มพลาสติกขนาดเล็กนะครับ แล้วก็จะเอามีดคัตเตอร์นะครับมาตัดก้นขวดออกนะครับ พอดีมันมีน้ำติดอยู่นะครับ เดี๋ยวก็เอาผ้ามาเช็ดออกแล้วก็ทำการแต่งขอบให้มันเรียบสักหน่อยครับ ต่อไปก็จะเอาหลอดซิลิโคนครับออกมาจากตัวยิง แล้วก็จะเอาขวดที่เราได้ทำการตัดก้นขวดออกนะครับ เอามาใส่นะครับ แล้วก็เราเปิดฝาออกนะครับ แล้วก็นำมาสวมที่หัวหลอดซิลิโคนแบบนี้เลยนะครับ แล้วทีนี้เราก็จะเอาไฟเช็คนะครับ ผมมาลนที่ขวดน้ำดื่มพลาสติกนะครับ พอขวดเจอความร้อนนะครับ มันก็จะหดตัวรัดตัวหลอดซิลิโคนนะครับ ให้แน่นนะครับ เราลนไปรอบๆเลยนะครับ ผมลนไปให้ทั่ว พอขวดหดตัวรัดหลอดซิลิโคนแน่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะเอาเทปกาวนะครับ มาติดรอบๆอีกทีหนึ่ง ก็โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไป เราก็จะเอามาใส่ที่ปืนยิงซิลิโคนเหมือนเดิม ทีนี้เวลาที่เราจะเก็บซิลิโคนก็ง่าย ๆเลยนะครับ เราก็หมุนหัวหลอดซิลิโคนออกมา แล้วเราก็เอาฝาขวดเนี่ยมาปิด การเก็บก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนหัวสวมเนี่ยแล้วก็จะเอาไปล้างเพราะว่าตัวหัวสวมในบางทีเนี่ยตัวซิลิโคนมันก็แข็งตัวนะครับ อย่างอันนี้ปลายหลอดนะครับ ผมมันก็แห้งแข็งตัวเรียบร้อยนะครับ แม้ว่าจะเก็บแบบเอาเทปมาปิดก็ตามนะครับ ไอเดียการเก็บแบบนี้ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะครับ ที่เก๋ๆนะครับ ผมก็เป็นไอเดีย DIY นะครับ ที่มานำเสนอให้รับชมในคลิปนี้เป็นแนวทางนะครับผมโอเคคลิปนี้ขอจบรายละเอียดในการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะขอขอบพระคุณที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ